เอกชนทั่วประเทศ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ คณะที่มาดูงานที่นี่เมื่อ 3-4 ปีก่อนจะเป็นโรงเรียนท้องถิ่น 2 ปีที่ผ่านมาเป็นโรงเรียนสพฐ ตอนนี้โรงเรียนเอกชนทั่วประเทศต้องมาฝังตัวที่นี่ เพราะเขาบอกว่าโรงเรียนนี้ไปสอนโรงเรียนอื่นไปบอกโรงเรียนอื่นแล้วทำให้โรงเรียนเอกชนลดลง ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้โรงเรียนเอกชนในประเทศไทยขายกิจการมากกว่า 300 โรงเรียน 300-400 โรงเรียน วิทยาลัยต่างๆก็ขายกิจการ เห็นว่าทุนจีนกำลังมาฮบแล้วก็มาซื้อ ที่ขอนแก่นก็โรงเรียนเอกชนล่าสุดก็เพิ่งมาเดือนก่อนครับ เครือขอนแก่นของพี่สาวของระเบียบเจ๊ระเบียบรัฐครับ ป้าอะไรครับ จิ๋วอมตะวิทยาก็มาหลายรอบแล้ว เอกชนหลายแห่งเขาบอกว่าเด็กลดเด็กลดเพราะคุมกำเนิดได้ผล แต่ที่นี่บอกแล้วว่าไม่ใช่เกี่ยวกับคุมกำเนิด เกี่ยวกับโรงเรียนไม่ปรับตัว โรงเรียนถูก disrupt ลาบก้อยที่ไหนอร่อยเราไปทาน ผมเวลาไปบรรยายที่อีสาน ผมบอกอย่าพาผมไปร้านหรู เพราะร้านหรูไม่อร่อย อยากทานร้านข้างทางที่ชาวบ้านเขาทานอร่อย อันนั้น 2-3 วันก่อนก็ไปทานที่ศรีสะเกษก็อร่อย ถ้าไปขอนแก่นก็ไปที่ไหนนะครับ มิตรภาพ
ลาบก้อย
ถ้าไปลาบเป็ดต้องไปบ้านผอ.สำนักที่หล่มสัก ทั้งที่อยู่ในซอยไกล ขับรถไปอุ้ยไกลมาก เขาก็ไปทาน แต่ถ้าเราสร้างโรงเรียนหรู เอกชนเมื่อก่อนเขาหลอกเรานะครับ โรงเรียนเอกชนคือหลอกให้อาคารสวย ห้องน้ำสะอาด ลานหญ้าโน่นนี่นั่นให้สะอาด ผู้ปกครองก็เห็นว่ากล่องผงซักฟอกมันสวย ก็เลยไปเรียนโรงเรียนเอกชน หารู้ไหมครับว่าโรงเรียนเอกชน ครูเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าครูในห้องนี้ บางคนไปสอบบรรจุก็ไม่ได้ บางคนก็อาจจะมีอุดมการณ์ไม่สอบบรรจุ ขออยู่โรงเรียนนี้ ขออยู่ใกล้บ้าน ยิ่งตอนนี้โรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัด แกปของเด็กกับครูห่างกันมาก เพราะเกณฑ์การย้ายบอกว่าใครบรรจุก่อนมีสิทธิ์ก่อน ใครอายุรายการเยอะมีสิทธิ์ก่อน